สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กอบเกียรติดอนสกุล พบกันอีกครั้งในโครงการอยู่ให้เป็นกับ เอ็น ซี ดี หรือ เอ็น ซี ดี ไอ ซี ยู วันนี้จะมาพูดถึงการทำนายอนาคต ถ้าเราสามารถรู้อนาคตนะครับ โดยเฉพาะรู้ว่าอันไหนมีผลร้ายต่อเรา และเราสามารถ รู้ก่อนแล้วก็หลบเลี่ยงเพื่อ ให้ชีวิตเราปลอดภัยนะครับ ฉะนั้นในทางการแพทย์ณปัจจุบัน สาเหตุสำคัญที่ทำให้คนพิการและเสียชีวิตมาก เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนบนโลกนี้คือโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดตีบตันนะครับ โรคของเส้นเลือดตีบตันนี้นะครับ ที่เราก็เจอบ่อยๆสองประเภทคือที่สมองกับที่หัวใจนะฮะ ในทางการแพทย์เราก็อยากจะลดการเจ็บป่วยตรงนี้ลงนะครับ เราก็จะทำนายกันว่าในอนาคตคนไหนเนี่ยมีโอกาสสูงเพื่อจะได้รีบแก้ไขก่อนที่จะเป็นเยอะนะฮะ ทีนี้การ เราจะรู้ว่าใครเป็นโอกาสสูงเนี่ยไม่ใช่การนั่งเดานะครับ มันก็จะเกิดจากการที่เราอาศัยวิชาสถิตินะครับ มาใช้ควบคู่กับการที่เราเก็บรวบรวมคนที่พลาดท่าเสียทีมีเส้นเลือดตีบตันหรือแตกไปแล้ว ซึ่งอันนี้แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เก็บรวบรวมสะสมจนสามารถมา เข้าสู่ทางสถิติ แล้วก็ออกมาเป็น สมการที่พวกเราใช้กันง่ายๆ เพื่อจะดูตัวเองนะครับ ทำนายตัวเองว่ามีโอกาสที่จะ มีเส้นเลือดแตกตีบตันมากน้อยแค่ไหน เพราะถ้าเรารู้แล้วว่ามีโอกาสสูงหรือต่ำก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังที่จะแก้ไขเพื่อไม่ให้ไปสู่จุดนั้น ให้เหมือนกับคนไข้หลายๆคนที่พลาดท่าไปแล้วนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเส้นเลือดนะเราพิมพ์คำว่า เอ่อ ซี วี list นะครับ แล้วกด Enter ก็จะเข้าสู่ หน้าผลค้นหาอันแรกที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งคือ Thai ซี วี Risk Score นะครับ การใช้สูตรคำนวณพวกนี้ แต่ละประเทศก็มักจะมีของตัวเอง เพราะว่าโดยหลักว่าเราใช้ประชากรกลุ่มไหนมักจะ เป็นตัวแทนของกลุ่มนั้นได้ดีกว่า เช่นถ้าเราเป็นคนไทยเราไปใช้ของแอฟริกามันก็อาจจะไม่ค่อยแม่นนะ นะครับ เพราะฉะนั้นของไทยเราก็พัฒนาของตัวเองนะครับ เมื่อเราเข้ามาได้แล้วเรากด enter เข้าไปในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เราใส่ข้อมูลนะฮะ เราก็มาลองใส่ดูนะครับ สมมุติว่าผมใส่ว่าอายุ ห้าสิบสอง เพศชายสูบบุหรี่เบาหวานเป็น แล้วก็ความดันโลหิตสัก หนึ่งร้อยสี่สิบ คือก็เป็นความดันสูง ซึ่งไม่สูงมากนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิดๆหน่อยๆ แล้วก็มาเติมช่องล่างคือใช้ผลเลือดกับไม่ใช่ผลเลือด ในที่นี้แนะนำให้ใช้ผลเลือดนะครับ เพราะมันจะแม่นยำกว่า ไม่ใช้ผลเลือด เราก็ใส่แค่สามตัวนะครับ คือคอเลสเตอรอลรวมนะครับ สมมติใส่ไปสูงนิดหน่อย สองร้อยสี่สิบ ไขมันเลวก็เกินเกณฑ์มานิดนึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ไขมันดีก็เรา ถ้าเป็นผู้ชายค่าที่ไม่ควรต่ำกว่า ไม่ควรต่ำกว่า สี่สิบ นะครับ เอาเหยียบเส้นเลย สี่สิบ พอดีนะครับ เมื่อเรากรอกครบแล้วเราก็มากดแสดงผลนะครับ ในที่นี้ก็จะเขียนผลการประเมินนะครับ ความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดหัวใจและหลอดเลือดในเวลา สิบ ปีของท่านเท่ากับ สิบแปดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ปัดนิดนึงก็ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงปานกลาง ซึ่งระดับความเสี่ยงของท่านสูงเป็น สี่จุดเจ็ด เท่าของคนเพศเดียวกันอายุเท่ากันเนี่ย ปราศจากปัจจัยเสี่ยงหมายความว่า ถ้าแปลผลนะครับ หมายความว่าบรรทัดแรก สิบ ปี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเอาคนแบบท่าน ร้อย คนนะครับ ก๊อปปี้กัน ร้อย คน ภายใน สิบ ปีเนี่ยจะหายไป สิบเก้า คนนะครับ ก็ถือเกิดเรื่องเส้นเลือดแตกตีบตันนะครับ เอ่อ ส่วนบรรทัดที่สอง สี่จุดเจ็ด เท่า หมายความว่าไง หมายความว่า เมื่อท่านเทียบกับ ก๊อปปี้อีกคนหนึ่งของท่านแหละ แต่ว่า เอ่อ ความดันไม่สูง บุหรี่ไม่สูบ เบาหวานไม่เป็นนะครับ ไขมันในเลือดดี เรามีความเสี่ยงมากเขาถึง สี่จุดเจ็ด เท่าหรือเกือบ ห้า เท่านะครับ ฉะนั้น โดยทั่วไปแล้วถือว่าสูงนะครับและเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราจะได้อ่ะเราจะได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดที่แก้ไขไม่ได้ แล้วเราก็มาดูว่าเราปรับเปลี่ยนแล้วจะได้ผลแค่ไหนทดลองนะครับ เราย้อนกลับไป อายุเราไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนไม่ได้มีแต่เพิ่มขึ้นลดไม่ได้ เพศเราก็เปลี่ยนไม่ได้มันค้างอยู่แล้ว สมมติเราสูบบุหรี่เราเปลี่ยนเป็นเราไม่สูบนะฮะ เป็นไม่สูบเป็นไม่ละ เบาหวานใช่เราก็คงจะเป็นอยู่แหละเราแก้ไขไม่ได้ ความดันตัวบนเราก็ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือกินยาจนความดันลงมาสักเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ไขมัน คอเลสเตอรอลรวมเราลดให้ได้ต่ำกว่า สองร้อย เช่นเหลือสัก หนึ่งร้อยแปดสิบ คอเลสเตอรอลเลวเราก็ลดลงมาเหลือประมาณสักร้อยหนึ่งนะครับ ส่วนไขมันดีเราไปออกกำลังกายนะครับทำให้มันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ นะครับ เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ แล้วเราลองดูนะฮะ เปลี่ยนปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ปรับเปลี่ยนได้นะครับ คือสูบบุหรี่เป็นไม่สูบนะครับ ความดันจากเคยสูงปริ่มๆกลับมาไม่สูงนะครับ คอเลสเตอรอลก็ลดลง ไขมันเลว แอล ดี แอล ลดลง ไขมันดี เอช ดี แอล เพิ่มขึ้นนะครับ แต่กี้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูใหม่ ถ้าเราทำแล้วจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ลดเหลือแค่ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเสี่ยงตรงนี้ตะกี้ สี่จุดเจ็ด เท่า ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งจุดเก้า เท่า ดังนั้น จะเห็นง่ายว่าเราปรับเปลี่ยนบางเรื่องบางประการนะครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะปกติแข็งแรงดีนะครับ การปรับเปลี่ยนในการลด ลดไขมันลดความดันก็อย่างที่เคยบอกมันมีสองวิธีกินยากับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแนะนำว่า ในช่วงแรกซึ่งเราต้องการลดเร็วๆเราก็ใช้ยานะครับแต่เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปพร้อมกันเมื่อยาออกฤทธิ์ลดความดันได้ตามเป้าแล้วพฤติกรรมเราทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆฤทธิ์ของการเปลี่ยนพฤติกรรมก็จะเพิ่มขึ้นทำให้ความดันเราลดลงไขมันลดลง กว่าเป้าหมายที่เราจะไปถึงเราก็ค่อยๆลดยาลงนะครับไม่จำเป็นต้องกินยาตลอดชีวิตนะครับขอให้ตั้งใจเปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านไปลองทำดูนะครับทำง่ายๆแล้วเราลองปรับดูซิว่าถ้าเราลดนู่นลดนี่แล้วเราจะเป็นไงถ้าเราไม่ปรับลดเลยไปเพิ่มแต่อายุแล้วเราจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับไว้ติดตามกันต่อไปในคลิปคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ